รีวิวรีวิววันนี้พบกับก๋วยจั๊บอุบลเชฟดุ่ยทำง่ายอร่อย ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง Minere Be Around ด้วยนะคะ มาจ้ามาทำก๋วยจั๊บอุบลกันง่ายมากๆนะคะ นี่ก็คือเซตก๋วยจั๊บที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็ไปเตรียมหมูยอค่ะแหมก๋วยจั๊บอุบลก็ต้องใส่หมูยอสิคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็สามารถใส่ไข่เพิ่มเติมไปค่ะเผื่อชอบแบบไหนก็ใส่เข้าไปค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรามาเตรียมหมูยอกันก่อนแหมมีทั้งแท่งแบบนี้ก็ใส่ไปทั้งแท่งเลยสิคะ ไปตั้งน้ำให้เดือดก่อนจ้า แล้วก็ไปหั่นหมูยอมา ตาดานหมูยอพร้อมเทลงไปลวกเลยค่ะทุกคน นอกจากนั้นเราก็ตามด้วยผงปรุงรสที่มันอยู่ในเซ็ตของก๋วยจั๊บอุบลนั่นเองนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไป จริงๆแล้วนะคะ เราควรจะ เติมน้ำอยู่ที่ 450-500 ซีซีนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมิเนเร่ก็กะกะเอาค่ะ คือเป็นคนที่ชอบรสชาติเจ้มจนเข้มข้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็กะเอาว่าไม่ต้องแบบน้ำเยอะมากนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบเค็มหรืออะไรเงี้ย ก็เติมน้ำเข้าไปอีกนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปเตรียมแกะห่อที่มันเป็นเส้นก๋วยจั๊บญวนเลยค่ะ สะดวกมากๆ จริงๆแล้วนะคะทุกคนในห่อมันจะมีหมูยออบค่ะ ต้องเริ่มใส่หมูยออบก่อนนะคะ แต่มิเนเร่ไปเห็นหมูยออบตอนท้ายค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ใส่นะคะทุกคน ดูดีๆนะคะ ระหว่างหมูยออบกับหอมเจียวนะจ๊ะทุกคน เอาล่ะ พอเราแกะเส้นเรียบร้อยมันก็จะมีผงแป้งนิดๆก็เคาะเคาะแคะแคะกันออกไปหน่อยนึงนะคะ หลังจากนั้นก็เอาใส่ลงไปเลยค่ะ พอเราใส่เส้นก๋วยจั๊บไปแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาในการต้มเนี่ยก็ประมาณสัก 2-4 นาทีนะคะ ใครชอบแบบเส้นนุ่มอืดอะไรเงี้ยก็ต้มนานนิดนึงนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าแบบชอบกำลังพอดีก็ 2-3 นาทีกำลังดีเลยละค่ะ หลังจากนั้นนะจ๊ะ พอน้ำเริ่มเดือดปุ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 ดได้เวลาแล้ว เราก็อาจจะเตาะไข่ใส่ลงไปสักนิดนะคะ พอดีเราชิมแล้วมันเค็มไปนิดนึง เราก็เลยเติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะจ๊ะ หรือใครที่จะไม่ใส่ไข่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเมียเน่ก็คือ <laughs> ชอบค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แค่นี้เลยต้าดา เสร็จแล้วจ้า ซึ่งในห่อนะคะ เขาก็จะมีพริกค่ะ แล้วก็มีหมูยออบ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะ ว่าหมูยออบไปใส่ตอนแรกตอนที่ตั้งน้ำเดือดนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีหอมเจียวนะจ๊ะ ใส่ลงไป โอ้โห หอมอร่อยเลยละค่ะ รสชาติอร่อยกำลังดีเลยแหละค่ะ ทำง่ายแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วก๋วยจั๊บอุบลไม่ต้องไปไกลถึงอุบลอยู่ที่ไหนก็ทำได้ ใครอยากรู้ว่าซื้อที่ไหนนะก็ดูที่ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะจะแปะ Facebook ของคนขายเอาไว้ให้ค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง Minere Be Around ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ